สบายดีทั้งลาวสบายดีทั้งไทยสุขุสุขคนทุกหม่องทุกบอนพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ประมาณสามโมงสิบหกนาทีพี่น้องมืดพ้นจังหน่อยพี่น้อง อ่าวันนี้นางตาลี่ก็สิไปบ้านบ้านอัน เบาบอย FC บอกว่าไปถ่ายคลิปแม่ใหญ่เงื้องให้เบิ่งเด้อไปตามคำบอกคำขอพี่น้องเพิ่นบอกมาสองคลิปแล้วนางก็ยังบ่ได้ไปคลิปที่สองก็สิเลย ไปลองเบิ่งพี่น้องค่ำแล้วนะพี่น้องเนาะเข้าไปเข้ามาบ่าวบอยแล้วว่ามาก็มาเด้อแล้วว่ามาไวๆแล้วว่าเฮาเผาไปลูกค้าซอยแม่ใหญ่สอนเลย นั่นก็เปิดน้ำมาไว้เพื่อให้แม่เบิ่งให้ก็สิบ่เต็มเนาะพี่น้องเนาะพาไปได้ยามมันค่ำพี่น้อง ออกจากบ้านนาตาลีพี่น้อง ออกจากบ้านนาตาลีแล้ว ออกจาก แต่ว่าทางตรงนี้ก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเลยไปนี่ล่ะ ไม่เท่าไหร่ ผู้สาวเลี้ยงวัว อ่ะไปพ่อก็จะพูดพี่น้อง หมอสิฮอดแล้ว แล้วก็ครึ่งทางพี่น้องครึ่งทาง ทางก็แห้งอยู่พี่น้องเพราะว่ามันฝนบ่ตกพอไปอยู่ ระวังช่วงนี้ฝนตอนนี้ พี่น้องก่อนฮอดบ้านเบาบอยหรือว่าบ้านแม่เงิง ผ่านบ้านห้วยขยองก่อนพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกประมาณนี้พี่น้อง เข้าสะพานพี่น้อง อ้าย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  ป่าโค้งตัวนี้พี่น้องมีคนเคยเขาเคยลัดลัดรถมีคนนั่นลัดรถพี่น้องลัด ตกใจแต่กำลังเว้า ลัดเอาลัดรถผู้หญิงตีเอาผู้หญิงนะพี่น้องป่าตรงนี้แหละ แต่มันเป็นยามแมลง ป่าป่าทึบ แต่ว่าบ่เป็นหยังมีคนมาซอยได้พี่น้อง ต่อไปนี้จะเป็นหมู่บ้านศรีวิไลพี่น้อง หมู่บ้านตัวนี้ เลิศเลอเพอร์เฟกต์พี่น้อง ทาง ทางบ่ดีพี่น้อง อันดับหนึ่งเลยทางโอ้ยซ้ำกับซ้ำกับมันนั่นไร่นา ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องทางบ่ดีนะ ทางไม่ดีนะตรงนี้พี่น้อง โอ๊ย โอ้ ถ้ามันแห้งเลยพี่น้องมื้อฝนตกแล้ว ไปบ่ได้เลย ทางทางพี่น้อง ขับไวบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้คืออันบ้านศรีวิไลพี่น้องฮอดแล้วโรงเรียนเขาเจ้า เจ้าสิฮ้ายไทบ้านเขาเจ้า ทางทางดูทาง ถ้ายามฝนมายากพี่น้องนาตาลีเคยมาแล้วเกือบ เกือบเกือบสิบ่ให้เพราะว่าคิดง้อพี่น้องมันไปบ่ได้ไปยาก แต่ว่าบ้านบ้านเขาเจ้าน่ะกำลังสร้างพี่น้องงามอยู่นะ เบิ่งบ่ทันเนาะเขาค่าขับรถ นี่ตรงนี้ สุดยอดทุรกันดารทางนะพี่น้อง ตรงนี้น่ะนาตาลีน่ะโอ้ยน้ำตาอยากไหลเลยมันไปยาก ถ้าฝนตกนะ นี่มันไปได้อยู่มันแห้ง ฝนตกแล้วมันสิเละตุ้มเป๊ะพี่น้องไปบ่ได้เลย อันนี้คือหมู่บ้านศรีวิไลพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านก็ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องก็บ่ใหญ่เออใหญ่หรือบ่ใหญ่วะ ก็บ่ใหญ่มันยาวอั่นยาวตามถนนเนาะพี่น้องหมู่บ้านเขาเจ้ายาวตามถนนซื่อๆสองฟากข้างทาง หากะแห้ง ไปได้อยู่พี่น้อง ด้านหน้าเป็นปั๊มน้ำมันพี่น้อง ปั๊มน้ำมัน โอ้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  นาตาลีเราเคยอยู่แถวถนนดำพี่น้องเราโลด จักจั่งใดล่ะมันบ่คักพี่น้องว่าดัดจริตก็ว่าเด้อ <laughs> มันไปยากมายากพี่น้องเอ้ยตรงนี้แฮ่งบ่นตรงนี้แฮ่งทุรกันดารพี่น้องตรงนี้น่ะโอ้ยหม้องนี้น่ะนี่ หม้องเรือนหลังใหญ่ๆหม้องเรือนหลังใหญ่ๆงามๆนี่แฮ่งคักพี่น้องเปื้อนน่ะ ไปก็บ่ได้ ฮอดทางแว่บ้านบ่าวบอย หรือว่าบ้านแม่ใหญ่เงิกเด้อพี่น้องในทางแว่เพิ่นบอกว่า เบิ่งโอ๊ย ทางเข้าบ้านนาโมง โอ๊ย ตัดรถก่อน เข้าไปเลย ก็ดีอยู่พี่น้องพอวิทย์แล้วน่ะก็ไคอยู่ เพชรดินแดงก็ดีอยู่เด้อพี่น้องพอไปพอมาอยู่ดอก จะเข้าบ้านนาโมงแล้ว นี่เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านท่าเซโนพี่น้องก่อนฮอดบ้านนาโมงพี่น้อง ก็บ้านนาโมงหั้นแหละเพิ่นแยกกันออกมาอยู่นี่พี่น้อง เลี้ยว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  FC ให้มาหาแม่ใหญ่เฮิงสิอยู่เพิ่นสิพ้อเพิ่นสิพ้อพ้อก็พ้อก็ยิ่งดีนะพี่น้อง เพราะว่าเราก็มาไกลพ้อเด้อไปนี่สวนบักแตงครับพี่น้อง บ่พ้อก็สิสิลุยไปหาอั่น อ่าแม่ใหญ่สอนกับบ่าวบอย ถึงบ้านนาโมงแล้วพี่น้อง เพิ่นเข้าครัวก่อนครับพี่น้อง นางสิบ่ตกซะบ่พี่น้องนางย้านได้ หากไปพ้อกันอยู่เรือนแม่ใหญ่เงิงเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่บ่อยู่แม่ใหญ่เงิงบ่อยู่
โดย
เพิ่นให้นั่น FC ให้มาหาเพิ่น
เออ
จักโมงละมาน่ะพ่อใหญ่
จังหน่อยเหรอ
จักหน่อยเฮาสิท่าแล้วเนาะ เฮาสิท่าแล้ว
อยู่ไสลูกอยู่ไส
ลูกอยู่บ้านเวินคูน
เออ
<laughs> กับทีมงานเบาบอยนี่แหล้ว
อืม
มื้อน่ะไปหาเฮ็ดนำเพิ่นไปหากับแม่ใหญ่เงิงไปบ่บอยน่ะไปแล้ว FC เห็นนั่นแม่ใหญ่แล้วเพิ่นอยากเบิ่ง
เออ
อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าเห็นตาแม่ใหญ่เพิ่นน่ะให้มาถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า แต่ว่าพ่ออั่นพ่อใหญ่เพิ่นพี่น้อง นี่ละบ้านเรือนเพิ่นก็ได้
โอ้โหใหญ่พาม
พ่อใหญ่พามเนาะเออกับแม่ใหญ่เงิงบ่
เออ
เจ้าเจ้าเพิ่นก็ยังหล่อยังหนุ่มอยู่เด้อพี่น้องยังหล่อยังหนุ่มอยู่เออ <laughs> เจ้า
เฮ้ยเอาแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องอ่า
เจ้า เพิ่นไปเวียกบ่แม่ใหญ่น่ะ
เออยังรอว่าเหรอทำเลย
เออ
พาอยู่บ่นะ
ท่าหั้นแหละ
น้องลูกก็มาพี่ลูก
อันนี้ก็แม่นเรือนเจ้าคือนี่เนาะนี่เนาะ
เงินเดินแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวเรือนเพิ่นพี่น้อง หากเพิ่นบ่อยู่ ท่าเพิ่นก่อน เดี๋ยวเด้พี่น้องเรือนแม่ใหญ่เงิงเพิ่นมาเลยนั่งท่า
เออ
ก็บ่ได้นวดเลยเนาะ
เออกราบสบายดีพี่น้องห้องบ่ได้เป็นหยังเนาะเพนสิมานวดกันแนวใด เฮามีแต่พากันไปลงป่าลงดงซื่อๆเนาะไปจากกันซื่อๆ
เออ แม่น
เออ
เพราะว่านาตาลีก็บ่ได้เป็นหยัง
เออห้องบ่ได้เป็นหยัง
ก็สิให้มานวด
เออ มันบ่แม่นแนว
โอ้ <laughs>
<laughs>
บ่นวดนะบ่บ่ได้เป็นหยังเนาะหากก็มาให้มาให้เบิ่งนี่แหละ
อืม เออเออ เห็นบ่นายคุณมา มีแต่สั่งให้นายคุณน่ะแก้เสื้อให้ ให้ขาน้อยนี่นวดให้เพิ่นให้นวดให้เพิ่นให้แก้เสื้อแล้วให้นวด
เออ
โอ้ย ไผของบ่เป็นหยังไผสิไปนวดว่ะ
แม่เราก็บ่ได้เป็นหยัง
เออ เออ เออของบ่ได้เป็นหยัง
สบายดีเจ้ <laughs> สบายดีคือกัน
เอ อสบายดี
โดย
เออ ไปมานั่งเตียงไป
มาอัน นั่งอยู่นี่แล้ว
เออ
ไปไปก็ไปซั่นน่ะ
ไปมานั่งเตียงมา
คือบ่ชัดแท้คือบ่เจ จ้า
เออ
มาแล้วมานวดแล้วได้หากบ่หากบ่ได้นวดนะบ่ได้เป็นหยังเนาะ
เออ มานวดแล้วเพิ่นบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดใช่ไปสินวดเป็น
อืม แม่น
อืม
สั่งให้มานวดเราก็เราผัดบ่มีแนวนวดจักสิไปนวดอิหยัง
เออ เออ เออ
สบายดี
ไปอยู่บนท้องเจลี่
ใครจักเบิ่งท้องคน
เออ ก็อยากเบิ่งท้อง
อิ๊ว
เออ
<chuckles>
เราแจ้งเลยเด้อสองคนยังบ่ทันจะมันสิบิน
เออ ถ้าบ่
อืม
ได้เฮาอั่น
จ้ะ
อืม บ่นวดให้พี่น้องกันมาให้เห็นหน้าเห็นตาซื่อๆเนาะ
เอ อ
อืม เราบ่ได้เป็นหยัง
มาเห็นหน้าเห็นตากัน
อืมบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนาะได้สินวด
เออบ่ได้เจ็บได้
อืม
เป็น
ปวด ฮักแพงกันเนาะเออแม่นของฮัก
ฮักแพงคือเก่านั่นแหละ <chuckles> อืม
ตลอดดอกอันผู้สั่งให้นวดน่ะ
คนฮักคนแพงกัน <chuckles>
บ่
จนปบจะซ่องเฮาเฮาบล็อกแล้วบ่รู้จังไดเฮาบล็อกแล้วแหละครับบ่มีเวียกมีงานหยังก็บอกให้นวดนวดจักสินวดจังเพิ่นบ่ได้เป็นหยัง
อืม
ฉันน่ะก็บอกให้ป้าเมาออกมานวด
เออ
เออ ป้าเมาก็โอ๊ยจักสิมานวดนะ
แล้วอยาก อยากอยากเบิ่งไปเฮ็ดหยังแหละนวด
ใช่เหรอ
ขนาดเป็นหมอนวดยังว่าพอได้แบบ
เออ
แม่น
เออ
อืม
อันเป็นอันน่ะนะ
ลูกสาวซะว่างามแท้
พอได้พอได้เบิ่งเป็นอิหยังแม่เงิงก็เลย
เออ ผูไปใจ
ตกแล้วเอาไหมสิตก
ตกบ่เออ ปล่อยแล้วเออเออปล่อยแล้วเออ
เออๆ ๆ
อืม
ไปหาพ่อใหญ่
เออ แล้วจะว่าเฮาเพิ่นมีเวียกหยังน้อเฮาก็จะว่า
โอ๊ย เราก็จนว่าปะ ปะอันเวียกมา
เออว่าเออ
บ่เป็นหยัง
เออเป็นจั่งเออ
ก็บ่นวดแหล้วเนาะ บ่บ่ บ่ได้เป็นหยัง
ๆ ๆ บ่ได้เป็นหยังก็บ่นวด
ว่านาตาลีก็
เป็นจั่งใดเมื่อมื้อนั้นค่ำบ่ หาเห็ดน่ะ เมื่อ เมื่อฮอดค่ำบ่
เจ้าว่ายายเงึงมาช้อนหัวขวัญเจ้าจักเสือใดเจนาตาลีจะได้เฮ็ดเสียหกดอกแล้วก็ตุกถามบุญเบิดว่าซั่น
เออ
เออ กะ
<laughs> ได้เฮ็ด
กะตุกน้ำกลิ้งไปกลิ้งมาท่าเบิด ข้อยมี
กลิ้งไปกลิ้งมา
ข้อยมีแต่ถ่ายเอาหมู่ ข้อยบ่จัก ข้อยบ่ได้ <chuckles> ข้อยถ่ายเอาหมู่
เออ
เอามันไปเลย
ไปย่างเมื่อยซื่อๆ
อือ
เฮาบ่ไปเฮาเมื่อยเฮานั่นเฮาถอย
เออ
ขึ้นห้วยลงห้วย ขึ้นห้วยลงห้วยเนาะแม่ใหญ่
เออ
ขึ้นห้วยลงห้วย ขึ้นห้วยลงห้วย
ลบเขา ลบขวมไป ลบขวมมาลบขวมไป
นี่แล้วหัวหน้าบ่เทื่อเอิ้นประซุมมื้อเอิ้นประซุมอยู่ สามสี่ เถื่อ
บ่
ส่วนเขาดอนนั่นส่วนเขาดอนนี่โอ้ยวาสนาอย่าเรามานำจักเถื่อเด้อว่ะ
อืม อืม
<laughs>
ไปชวนเรามานะว่ะเอาเรา
อันนี้ก็
อืม
มาส่งแม่ว่ะ
ความด้อนนั่นด้อนนี่คือกันแหละเนาะ
บัดแล้วเพิ่นหลงทางแหละเนาะ
เออ
เพิ่นหลง
อืม
<laughs>
เพิ่นก็หลง
ไปไปผู้เดียวละเงงละเงงเท่าใดคันหมู่บ่นำเนี่ยก็อย่าคิดว่าสิลบมาหาหมู่หมู่นำ
เออ เออ แล้วก็ไป อือ
เออ มีแต่นำ
อืม
นำ
มาแหละ มีแต่นำเพิ่น
นำ
เมื่อยก็จนว่า บ่ได้หยุด <laughs>
<laughs> เมื่อย เพิ่นหลงกันบัดนี้ มาหลงกันอยู่ไส
เออมาหลงกันใน สิลงห้องอะติเนาะ บัดนี้ออกแต่หัวเขาน่ะ
อืม
อืม
บัดนี้ไผก็ ซุมนางแคทกับผัวก็นำทางลงห้วย
อืม
จะว่าตื๊ดไปบ่อนเรากินข้าวหั้นเดะ
เพิ่นน่ะไปมันจั่งพ้อรถไวเพิ่นว่า
เออ ๆ เพิ่นมันจะพ้อรถไวเพิ่นแฮ่งตรง
โอ้ยคันหัวหน้าไปนะบ่ไปดอกว่ามื้อนี้แฮ่งเต็กไปกับพ่อเฒ่ามีฉันสิย่างย่างอยู่เบิดมื้อแท้ๆ
อืม โอ๊ยพ่อสามีเลาก็
เลาก็
จ่ม
เลาก็อยู่
จนพักผ่อนเนาะ
มื้ออื่นบ่มาดอกเลาว่า <laughs>
<laughs>
ไปทางพู้นแล้วไปลาดโลด
อืม พู้
เออ
ลูกสาวแหละน้องดอน
ลูกสาว ลูกสาวกกบ่
อืม เออ ๆ ลูกสาวเราก็ได้ผู้เดียวหั้นแหละ
ทั้งกกทั้งหลาอยู่หั้นแหละ
เออ
เราก็ได้ผู้เดียว
เป็นตาแพง
เออ เราว่าเพิ่นมีเวียกหยังเด้ มีผู้ติดใจบ่ว่าหลงป่าน่ะบ่ หลงกันน่ะบ่
เออนั่นแหละ เราก็คิดว่าจั่งซั้นแหละ
ว่า
โอ๊ย
เออ
ก็ติดใจแม่ใหญ่แหล้วว่าเพิ่นอยากเห็น
อืม
บัดแล้วว่า
บัดแล้วผัดมาให้นวด
ให้นวดโกยท้องน่ะบ่
เออ
เออ เราผัดบ่ได้เป็นหยังสินวดแหล้วเนาะเราบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด
เออ
ตลอดอยู่ช่องเฮาก็ให้นวดโกยท้องให้เบิ่งแหน่โกยท้องให้เบิ่งแหน่จัก
อืม
กล้วยทองเจ้านะ
เออต้องยายคูณ
จักโกยท้องไผเออให้ให้โกยท้องผู้นั้นผู้นี้อยู่โอ๊ย
ยายคูณ ให้ให้นะ <chuckles>
อื
มันบ่มีเวียกอิหยังกับการโกยท้องมันเข้าข่ายโรคจิตแล้วว่ะ
ม เออ เอา ๆ เอาล้มแล้วเอา ๆ ๆ
โอ๊ย พู้เสียงแล่น โอ้ <laughs>
อืม จักเพราะว่าเฮาว่าหากะมา
เออ
หากะมาแจ้งครัววังฮอดเรือนเจ้านี่แหละ
เออ
ถ่ายมาถ่ายมา
เออหนังเฮิงเติบแล้ว
อืม
อืม เฮามาอ่านคอมเมนต์ว่าเอ้า ให้ให้นวดหน้าท้องให้รื้อเสื้อให้รื้อรื้อเสื้อขึ้น
ไผ
อืมเฮาว่า
<laughs>
คันสิกลับเมือพะย้านแม่ใหญ่เว้าว่าคือเมือไวก็เลยนั่งท่าซะเฮาได้ได้มาเว้า
เออมาเออก็แม่น
อืม มาฮอดแล้วก็นั่งท่า นั่งท่าถ่ายมันจบซะ
แม่นนั่นแหละก็มาก็ท่ากันมีเวียกหยังก็เนาะ
แม่นว่าอยู่บ้าน
เฮาบ่เจ็บบ่ปวดบ่
เจ้า
แม่นว่าอยู่บ้านบริวารซัก
ปิจังก็ ก็บ่นวดแล้วเว้าพื้นเออ
บ่ได้นวดเลยเนาะแม่ใหญ่อืม มีแต่เว้านัวหัวม่วนก็
ก็เว้าพื้นเฮาเข่งในท้องในไส้บ่เข่งในหลังยังว่าสินวดสิเนียดกันแม่นบ่
เออ
เออเออน่ะๆๆๆ
เอาล่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอฝากบรรยากาศคลิปนี้ขอพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
เมื่อยไรลูกมันเมื่อยนะ
เออ
บ่ได้นวดแล้วบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดเนาะ
อือ เออๆเออๆ
แม่นแล้วสบายด
อืม
สบายดีพี่น้องเออเจอกันใหม่
สบายีดีจ้าพ้อกันใหม่ คุยกันหอมปากหอมคอ
เออ <chuckles>